มัณฑะเลย์คือเมืองหลักของการชิงเจ้าซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในประเภทกีฬาฟุตบอลหญิง และเคยมีคำกล่าวเกี่ยวกับเมืองนี้ไว้ว่า แม้จะไม่ใช่เมืองสวรรค์ แต่ก็เป็นเมืองที่มนุษย์ควรค่าแก่การรู้จักในฐานะนักท่องเที่ยว แต่สิ่งที่ดูเป็นภัยอันตรายกับพวกเราคือการเดินทาง ตลอดระยะเวลาที่ผู้คนหน้าใหม่เข้ามาในท้องถิ่นแห่งนี้จะรับรู้ได้ถึงความวุ่นวายที่มีจุดเด่นไปด้วยเสียงแตรที่ดังสนั่นหวั่นไหวทุกวินาที ผู้คนที่นี่เป็นชาวชนบทไม่มีฐานะเทียบเมืองหลวงหลักอย่างย่างกุ้งได้ยานพาหนะจึงมีรถจักรยานยนต์เต็มท้องถนน แต่ละเส้นทางเต็มไปด้วยแยกต่างๆอย่างมากมาย แต่อย่าถามหาสัญญาณจราจรหรือไฟเขียวไฟแดงมีน้อยมาก ทุกครั้งที่ผู้คนก้าวผ่านคือการวัดใจตามภาษาบ้านเรา เสียงแตรคือสัญญาณการขอทางของผู้คนที่นี่ ไม่ว่าจะต้องการเลี้ยวไปไหนหรือแซงแต่ละครั้งก็จำเป็นจะต้องบิดกดให้ดังกันอย่างเมามันทุกครั้งไป วิถีการขับขี่ไม่เหมือนเมืองไทยเส้นทางหลักจะอยู่ฝั่งขวาขณะที่ฝั่งซ้ายอยู่ตรงกันข้ามรวมไปถึงความเข้าใจของการข้ามถนนที่นี่อีกด้วย ไฮไลท์ของวัฒนธรรมเจ้าภาพซีเกมคือช่วงเวลาของการเดินข้ามถนน ในแต่ละครั้งที่ตัดสินใจลงไปแล้วห้ามหยุดเป็นอันขาด มิฉะนั้นอาจจะถูกรถชนได้ หลักการคือมุ่งหน้าเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะรถที่จะผ่านเข้ามาจะวิ่งอ้อมด้านหลังของเราอยู่เสมอ นี่คือการปฏิบัติในความเข้าใจเดียวกันของคนที่นี่ และนี่ก็คือเรื่องราวที่พบเห็นแล้วสะกิดใจเป็นอันดับแรกของผู้คนแปลกหน้าในเมืองนี้ที่เดินเข้ามา หากจะหาคำนิยามของการใช้รถใช้ถนนของผู้คนที่นี่คือ เบรกแตกได้แต่อย่าให้แตรพัง